วันนี้เรามีสกินแคร์ที่เป็นเซตสู้สิวค่ะอุ๊ยสามารถใช้ได้กับสิวทุกประเภทเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นตัวยาเนอะที่แบบค่อยๆแบบปล่อยใจอย่างเงี้ยเพราะว่าสิวบางทีแบบแล้วแต้มแล้วก็แต้มอีกแล้วก็แต้มอีกมันคือมันเปลืองอะพูดตรงๆตื่นมาก็คือมันยุบลงเลยคือมันแทบจะหายไปเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมากับเคาะมั้ยคะกันอีกแล้วนะคะ มี product มาให้ลองกันแบบจุกๆ ปังๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีสกินแคร์ที่เป็นเซตสู้สิวค่ะอุ๊ยนี่อุ๊ยสู้เกินนะดิ คือบอกเลยนะว่าแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่มาแรงนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นในโซเชียลกันแล้วบ้าง ใช่ไหมแก เหลืองอะไรขนาดนี้ แกพอเดาออกได้ไหมสู้สิวแล้วแบบสิวไม่สู้กลับแล้วสีเหลืองอะไรขนาดนั้น อุ๊ย ซึ่งวันนี้นะคะไม่ได้มาแค่หนึ่งนะคะ แต่มาเป็นเซตเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขาทั้ง สาม ตัวกันเลยดีกว่านะคะ จะเป็นเซตไหนจะมีความสู้สิว แล้วสู้ด้วยอะไรล่ะ มันสู้ด้วยมือเปล่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ติดตามชมเลยค่ะ ปิ้งกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งฉันบอกเลยนะว่าช่วงนี้หน้าสดฉันนะไม่ค่อยมีสิวมาเยือนเท่าไหร่แก ใช่ปะเออ แต่บางทีพูดตรง บางทีมันก็มีหลุดมาบ้างเม็ดสองเม็ดนะคะ แต่ว่าฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่าฉันมีเซตช่วยแบบสู้สิวอยู่ตรงนี้แล้วจ้า CuramD นั่นเองจ้า สกินแคร์สู้สิวแต่สิวไม่สู้กลับ เออ หลายคนอาจจะเคยเห็นในแบบโซเชียลใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้ก็ทำความรู้จักกับเขากันเลยทั้ง สาม ตัวเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีครบเลยนะคะ ทั้งทำความสะอาดเนาะ แล้วก็มีบำรุง แล้วก็มีแต้มสิวด้วย คือแล้วแกดูความดีไซน์แบบน่ารักแบบวัยรุ่นวัยเราอ่ะ เข้าใจไหม feel วัยเรา อุ้ย แต่จะบอกเลยว่าสารสกัดที่เขาใส่มาแต่ละตัวเนี่ย มันมีความแบบปังปังเลิศเลิศแบบแน่นๆเลยนะ แบบมันเลิศจริงๆนะ แล้วมันก็สามารถจัดการสิวนะคะ ได้ทุกชนิดเลยด้วย ว้ายไม่งงไง เพราะทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ เขามี ingredient สำคัญเลยค่ะ นั่นก็คือตัว Prebiotic ค่ะ แอบคุ้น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 ๆแน่นอนเพราะว่ามันเป็น ingredient ที่มาแรงมากๆในปีนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ได้ยินคำนี้กันเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสารอาหารของจุลินทรีย์ดีบนผิวนะคะ จะช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวเนี่ยให้แข็งแรงลดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวด้วย เพราะพูดตรงๆได้ไหมทุกผิวมีโอกาสเป็นสิวหมดแก แล้วก็สิวทุกประเภทบางทีมันก็งงอะไรอย่างเงี้ย และยิ่งคนผิวมันน่ะต้องยิ่ง love แน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดเลยจ้า CuramD Prebiotic Anti Acne Cleansing Gel ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้านะคะ ลดสิวแล้วก็มีความอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายด้วย ช่วยให้สิวแห้งนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ และเขาก็มี Prebiotic นะคะ ช่วยปรับสมดุลเกราะป้องกันผิวนะคะ ให้ผิวเนี่ยแข็งแรงเนาะ แล้วก็ทำลายแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้เขาจะใช้สารทำความสะอาดที่เป็น non ionic นะคะ ก็คือไม่มีประจุไฟฟ้ ทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะ ไม่ทิ้งสารตกค้างบนผิว และตัวนี้ก็จะเป็นสูตรที่ฟองน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้อยแค่ไหนพี่นู่นนี่เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวล้างให้ดู และเขาก็ยังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Axero Complex นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนอะสิบ ชนิดเลย ก็จะช่วยลดการอักเสบนะคะ ลดแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยควบคุมความมัน และก็ยังมีตัว Salicylic Acid นะคะ แล้วก็ Niacinamide เนี่ยที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอย่างอ่อนโยน ไม่มีสารระคายเคืองหลายตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม เอส แอล เอส เอส แอล อี เอส สบู่ น้ำมัน แอลกอฮอล์หรือว่าพาราเบน ไม่มีเลยแก ผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้วนะคะ ว่าไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย แน่นขนาดนี้เอาง่ายๆเลยตัวนี้เป็น cleansing gel ค่ะ ที่เขาจะใช้ทำความสะอาดผิวหน้าของเราเนอะซึ่งมันก็จะเป็นเจลที่มีฟองน้อยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะคะ ในการทำความสะอาดผิวหน้าได้แบบเช้าเย็นเลย แต่แอบบอกนิดนึงอย่างเราเป็นคนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าคุณผู้ชมทากันแดดเนาะก็ใช้ makeup remover นะ ล้างพวกกันแดดหรือว่าเมคอัพออกก่อน แล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้นะคะ เป็นการแบบ double cleanse อะไรต่างๆนะคะฉันว่าเธอทำเป็นอยู่แล้วเอาจริงๆไม่เล่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวล้างให้ดูได้ไหมอ่ะไปดูเลยค่ะ มามาล้างหน้ากันดีกว่าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจลนะคะ ที่แบบไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นสูตรฟองน้อยด้วยตอนล้างก็สบายหน้าดีค่ะ แล้วแถมแบบไม่แสบตาด้วยนะ เราก็ล้างรอบดวงตาไปได้เลยค่ะ แล้วก็พอล้างออกเนี่ยก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงด้วยนะคะ ล้างเอาความมันบนผิวเนี่ยออกได้หมดจดเลยค่ะ ใครที่เป็นสิวอยู่หรือเป็นแผลสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แสบผิวนะคะ ใช้เช้าเย็นได้เลยจ้า อุ๊ย เรียบร้อยแล้วไป กลับมาที่เดิมแม่ อุ๊ยล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว ไปขั้นตอนบำรุงกันเลยดีกว่าค่ะ CuramD Prebiotic Anti Acne Super Serum ตัวนี้จะเป็นเซรั่มลดสิวนะคะ ช่วยคุมมันด้วยนะคะ ลดการเกิดรอยดำ รอยแดงบนผิว และลดโอกาสการเกิดสิวนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรง และเขาก็ยังมีส่วนผสมของ Prebiotic อีกเช่นเดียวกันนะคะ คืนสมดุลผิวนะคะ ให้เกราะป้องกันผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรง แกต้องจำได้ว่ามันมี Prebiotic ใช่ไหม และเทคโนโลยีที่ยังมาอย่างต่อเนื่องคือเทคโนโลยี Axero ค่ะ นั่นคือสารสกัดจากธรรมชาติ สิบ ชนิดด้วยกันค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ลดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยควบคุมความมันด้วย บำรุงเนี่ยก็ต้องชุ่มชื้นนะแก เพราะว่าเขาเนี่ยมี hyaluronic acid แล้วก็มีวิตามิน บี สาม ด้วยค่ะ ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนาะ ผิวเนี่ยก็แบบกระจ่างใสแก แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเซรามายนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเนี่ยลดรอยดำรอยแดงออกไปแบบอ่อนโยนอ่อนโยน ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนด้วย เซรั่มลดสิวคุมมัน ใช้ตัวนี้บำรุงต่อเลยจ้ะ หัวปั๊ม happy มาดูเนื้อกันเลยค่ะ อ่า เวลาเราปั๊มออกมาเนี่ย เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบเหมือนกึ่งกึ่งเจลอยู่เหมือนกันนะแก เพราะว่ามันก็แบบเวลาเกลี่ยไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหนะอะไรเลยนะ แล้วเราก็ทาไปเลยจ้าอย่างเงี้ย เช้าเย็นทาได้ แล้วฉันก็เป็นคนที่ทา ตัวนี้แล้วก็ออกไปข้างนอก <laughs> ก็คือมีการทากันแดดด้วย แล้วก็บางทีก็แต่งหน้าด้วย ฉะนั้นมัน work กับกันแดดแล้วก็ makeup ได้นะคะ ไม่เป็นขุยๆออกมา คือแบบปกติอะถ้าเกิดว่าสูตรไหนที่มันเป็นสูตรคุมมันบางทีเราจะกลัวใช่ไหมว่าเวลาเราแบบว่าทาไปหรือว่าเราใช้ product อื่นต่อจากนั้นอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นขุยหรือเป็นอะไรเงี้ยไม่เป็นขุยอะไรเลยนะคะ แล้วก็แห้งสบายผิวดีมากๆ แล้วก็ finishing ที่เราแบบรู้สึกเนี่ยก็คือเวลาทาไปพอเขาเซ็ตตัวเนี่ยก็จะได้ความเป็น matte นิดๆนะคะ เพราะเขาจะช่วยในการคุมมันนะ ก็ใครที่ผิวมันอะไรเงี้ยก็น่าจะ love นะ เพราะมันมีความสบายผิวนะ เนื้อมันก็บางเบาด้วยนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยเห็นไหมความอ่อนโยนก็ทาไปเลยสิคะ เออแล้วก็ทาให้ดูแกอย่ามาแบบเล่าอย่างเดียวดีกว่า ก็เวลาเราทาเนี่ยก็รู้สึกเกลี่ยง่ายอย่างที่บอกค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะหรือว่าแบบหนักหน้าอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีอะไรที่แบบรบกวนใจเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกแบบ matte ขึ้นนิดนึง มันดูแบบหน้ามันดูแบบนวลขึ้นนิดนึงอ่ะด้วยความที่มันมีเอฟเฟกต์ของการคุมมันนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ สิวเสวก็ไม่กลัวแหละเพราะว่าช่วยซะขนาดนี้นั้น แต่ถ้าเกิดว่าอุบิเหตุจริงๆ สิวขึ้นจริงๆ ต้องแต้มสิวแล้วไหมแกตัวนี้สุดปังอันนี้คือบอกก่อนนะ สุดปังไปดูเลย CuramD Prebiotic Anti Acne Clear Gel เจลแต้มสิว Prebiotic แบบเร่งด่วน ทุกคนที่เป็นสิวทุกคนรีบค่ะ เอออยากให้มันหายเร็วๆแกหรือว่าสิวมันยุบเร็วๆเนาะซึ่งตัวนี้เขาก็จะช่วยลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ทำให้สิวยุบไวนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยสิวด้วย และไม่ทำให้ผิวมันแบบแห้งลอกอะแก สามารถใช้ได้กับสิวทุกประเภทเลยนะคะ เช่นแบบสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวฮอร์โมน สิวสเตียรอยด์สิวมีหัว สิวไม่มีหัว เอาเป็นว่าทุกสิวและแน่นอนค่ะ เขามีอะไรแน่เธอจำได้ พรีไบโอติกนั่นเองค่ะ คืนสมดุลผิวเนาะลดอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ตัวที่มันแบบเด่นเลยตัวนี้นะคะ ก็คือมี salicylic acid ถึง สองเปอร์เซ็นต์ด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวนี้มาในรูปแบบของ oligomer complex นะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นตัวยาเนอะที่แบบค่อยๆปล่อย เออ ค่อยๆแบบปล่อยใจอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ซึ่งเขาก็จะค่อยๆ ปล่อยตัวยาลงบนผิวนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์รวดเร็วและยาวนานกว่าปกติถึง สี่ เท่านะคะ ก็จะช่วยให้สิวที่แบบว่ามันเป็นอยู่เงี้ย เราก็ค่อยๆแบบปล่อยตัวยาลงไปอย่างสม่ำเสมอเนาะ แล้วก็เขาก็จะช่วยทำให้สิวเนี่ยที่เป็นเนี่ยมันไม่ทิ้งรอยด้วยค่ะ และเทคโนโลยีอะไรอะ Axero Complex ก็ยังมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาติ สิบ ชนิดเด้อ แล้วก็ลดการอักเสบลดเชื้อแบคทีเรียไม่ทำให้เกิดสิวซ้ำด้วย ช่วยผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตันไม่ทำให้ระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไม่มีซิลิโคนแล้วก็พาราเบนด้วย อันนี้คือพูดตรงว่าหลายคนอาจจะเคยเจอเจลแต้มสิวที่มันมีความลื่นๆนะแก แล้วแบบบางทีแต่งหน้าไม่ติดอะนึกออกป่ะหรือว่าแบบทาไปรู้สึกเหมือนมันไม่เซ็ตตัวอะไรเงี้ย อันนี้ไม่เป็นแบบนั้นเพราะเขาไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วย ง่ายๆเลยเจลแต้มสิวพรีไบโอติกนั่นแหละนะคะว่าสำหรับคนที่เขารีบค่ะ เอาวันเดียวรู้เรื่องได้ไหมนู่นเนี่ยได้มาดูเนื้อกันดีกว่าค่ะ เขาก็จะเป็นเจลใสเลยเธอเจลใสแบบนี้เลยนี่คือฉันบีออกมาเยอะเกินด้วยนะเอาจริงคือเวลาใช้ครั้งหนึ่งไม่ได้เยอะขนาดนี้เนอะแล้วก็เวลาเกลี่ยเนี่ยเกลี่ยง่ายค่ะ ไม่ได้รู้สึก ลื่นๆอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็เกลี่ยแล้วพอเขาแบบว่าเซตตัวอะไรอย่างนี้ไปเนาะเขาก็จะกลืนไปกับผิวเลยค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งใช้แบบนิดเดียวเอง เป็นเจลอะที่แบบไม่มีความแบบหนักผิวเลย แล้วก็เวลาแบบสมมุติว่าถูๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบสมมุตินะว่าเราแบบเออ มีการทากันแดดหลังจากนั้นด้วยอะไรเงี้ย มันก็ไม่เป็นขุยๆ แล้วก็ไม่ไปจับกับ product อื่นขึ้นมาเป็นขุยนะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือกันแดดหรืออะไรเงี้ย ใช้กลางวันใช้เช้าเย็นอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหาค่ะ happy สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสนใจกับตัว CuramD ที่สุดเลยก็คือตัว Prebiotic เนอะ เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยเห็นแบรนด์หรือว่า routine ที่เน้นเรื่องการรักษาสิวอะแล้วเขามีตัว Prebiotic อย่างเงี้ยมาก่อนเลยไม่เคยเห็นนะเออก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นสารสกัดที่น่าสนใจนะคะ ตัว Axilo ที่เขาบอกไว้ว่ามันมีแบบสารสกัดธรรมชาติแบบ สิบ ตัวทำงานร่วมกันเนาะหรือว่าจะเป็นตัว salicylic acid สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มาในรูปแบบของ oligomer complex เขาก็จะค่อยๆ ปล่อยตัวยาอะไรอย่างเงี้ยลงสู่ผิวนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้การแต้มสิวครั้งหนึ่งอ่ะมันมีความอยู่ไปได้นานเนาะเพราะเขาค่อยๆปล่อยแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าสิวบางทีแบบเราแต้มแล้วก็แต้มอีกแล้วก็แต้มอีกมันคือมันเปลืองอะพูดตรงๆแต่ว่าแต้มทีเดียวอย่างเงี้ยก็แบบอยู่ไปแบบยาวนานนะคะ ไม่ต้องแบบคอยแต้มบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราพูดตรงนั้นเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราจะมาแต้มสิวได้ไงเอ่ยเพราะมันแบบมี makeup หรือว่าอะไรประมาณนี้หรือว่าเรานอนซะแล้วอะเราก็ตื่นมาแต้มสิวมันเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันแต้มสิวได้แบบ happy ดีนะคะ แล้วก็อยู่ไปยาวๆเลย และเรื่องของผลล่ะเอาไปดู before after เลยดีกว่าเดี๋ยวเล่าเลย ปึ้ง มันจะมีวันหนึ่งชั้นเนี่ยมีเหมือนสิวกำลังจะขึ้นที่แบบหน้าผากอะไรเงี้ยว่าไม่ใช่sniper เนาะหรืออะไรเนี่ยแดงๆค่ะ แล้วก็เราก็ลองแต้มตัวนี้เข้าไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็แต้มไปแล้วก็ตื่นมาก็คือความแดงความปูดโปนหรือความเจ็บๆอะของสิวที่มันกำลังจะอักเสบอะมันยุบลงเลยคือมันแทบจะหายไปเลยแล้วทุกวันนี้มันก็หายไปแล้วอะก็เลยรู้สึกว่าแบบเร็วจริงค่ะ แค่แบบนอนคืนเดียวตื่นมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ารอยแดงหรือว่ารอยที่เรารู้สึกเจ็บๆปูดๆอะมันก็ไม่มีแล้ว ซึ่งฉันก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จริงเลยมันฟลุกเปล่านุ้ยนั่นฉันก็เลยไปให้พี่นุ่นมาลองค่ะ แล้วก็เขามีสิวตรงนี้พอดี อ่ะ before after ขึ้นเลยปึ้งเขามีสิวตรงนี้พอดีใช่ไหมแล้วมันเป็นสิวที่แบบคืออีกนิดนึงจะระเบิดแล้วเพราะว่ามันมันเห็นเป็นเหลืองๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแต้มไปให้นางคือ ฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยสิวมันประมาณนี้แล้วแกมันจะแบบลงไหมวะอะไรอย่างเงี้ยพอแต้มไปปุ๊บตื่นมาตอนเช้าคือแห้งคือมันแห้งไปเลยจากที่มันเป็นเหมือนเป็นหนองน้ำน้ำอะเออนึกออกเธอ get ใช่ปะเออพอแต้มไปปุ๊บใช่ปะมันก็จะแห้งเว้ยแล้วเสร็จแล้วเวลาเราล้างหน้าอย่างเงี้ยพอล้างปุ๊บอะมันก็หลุดออกไปง่ายๆเลยเหลือแค่แบบความแห้งไปเลยแกแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยแดงหรือว่าอะไรเลยนะ ซึ่งมันทำได้จริงว่ะขอโทษค่ะที่สงสัยในตัวพรีไบโอติกของพี่นะคะ พูดง่ายๆเลยแบบเพื่อนคุยกันแก แต้มสิวหลอดเหลืองที่เป็นพรีไบโอติกตัวนี้ CuramD แกซื้อไปเลย แรงมากเพราะอะไรรู้ไหม แกมันยุบจริงว่ะ แล้วคือฉันก็ใช้แบบตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบมีสิวแบบสิวหลุดออกมาสิวหลุด คิว ซี เข้าใจไหมแต้มเติมอะไรไปเนี้ยมันก็ยุบไวดีค่ะ แล้วมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของความแบบสิวยุบอะมันไม่ระเบิดออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางอันเหมือนมันจะเป็นอักเสบมันหายไปเลยอะคือแบบหายไปเลยอะเออก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมัน work จริงค่ะ ซึ่งอะสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือดีไซน์ของเขาค่ะ ซึ่งฉันรู้สึกมันวัยรุ่นวัยรุ่นนะแก มันดูวัยรุ่นเนาะ มันดูแบบมัน feel ไม่ซีเรียสอะซึ่งแบบบางครั้งเวลาเราเป็นสิวเนาะเราก็จะใช้อะไรที่มันดูแบบซีเรียสซีเรียสอะแก แต่อันนี้มันดูแบบ optimistic อะมันดูมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วเมื่อเป็นสิวแล้วยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันแบบทำท่าเนี้ย เออฉันว่ามันทำดีไซน์ได้ดีมากเลยนะคะ อันนี้คือทำให้แบบสื่อสารกับวัยรุ่นด้วยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งไม่เครียดแก แล้วก็ในความไม่เครียดในความที่รู้สึกเป็นกราฟิกน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ส่วนผสมต่างๆ เทคโนโลยีอะไรเงี้ยเขาก็มีความซีเรียสค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยวิจัยแล้วนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถทำให้สิวยุบได้จริงนะคะใน สิบสอง ชั่วโมงเลยจ้า เขาก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันเวอร์เนาะใช้ครั้งหนึ่งไม่ได้เยอะเลยนะคะ ก็แต้มไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรามีตรงนี้นิดนึงนะคะ เหมือนมันจะแดงๆนะคะ ก็แต้มไปตรงนี้ก็นิดนึง จบแก อ่ะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้านิดนึงเนาะ เพราะว่าจะได้แบบสวยๆอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวตบมือปุ๊บเสร็จเลยดีกว่ามา อุ๊ย เรียบร้อยแล้วนะคะ งานผิวแบบเบาๆ แกวันนี้ไม่เน้นไม่เน้นนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ถึงเวลาสำคัญของเราแล้วนะคะ เซ็ตสู้สิวจาก CuramD เคาะมั้ยคะ เคาะปะแก เอาไง เคาะค่ะ ตบมือ สรุปว่าเคาะนะคะ เอาง่ายๆเลยเรารู้สึกว่าสิ่งแรกเลยที่เราสนใจกับเซตนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Prebiotic ค่ะ เป็น ingredient ที่เออเรายังไม่เคยเห็นนะคะ ในการที่สู้สิวนั้นใช้ Prebiotic มาร่วมด้วยนะคะ ก็เป็นความน่าสนใจของ CuramD ทั้ง สาม ตัวเลยค่ะ เพราะว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยเขาก็มี Prebiotic ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายอย่างแบบ Axero Complex หรือว่าสารสกัดต่างๆ ที่มันเหมาะสมกับตัวแบบผลิตภัณฑ์แต่ละตัวไปเนอะเช่นแบบตัวเซรั่มก็มีการให้ความชุ่มชื้นเนาะหรือว่าตัวนี้ก็มีการแบบ salicylic สองเปอร์เซ็นต์ที่มันเออมีการผลัดเซลล์ผิวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีการทำความสะอาดเป็นสูตรฟองน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทุกตัวเนี่ยมันก็มีสารสกัดหรือ ingredient ที่น่าสนใจนะคะ นั่นคือตัวพรีไบโอติกแล้วก็ตัวอื่นๆนะคะอุ้ยมันน่าสนใจแก ต่อมานะคะก็เรื่องความอ่อนโยนค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าความอ่อนโยนเนี่ยมันควรคู่กับผิวที่มันมีปัญหา เช่น การเป็นสิวหรือว่าการระคายเคืองหรือการอักเสบอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ตัวนี้มันก็มีความอ่อนโยนนะคะ จากที่ใช้จริงแล้วเนี่ยอย่างตัวนี้เวลาล้างหน้าไปมันก็ไม่ได้แสบตาไม่ได้แสบผิวไม่ได้รู้สึกว่าเออเอียดหรืออะไรเลยนะคะ หรือว่าตัวบำรุงเนี่ยก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีกำลังพอดีค่ะ แล้วก็ช่วยคุมมันได้ด้วยสำหรับคนที่ผิวมันเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวแต้มสิวของเขามันก็สุดปังจริงๆแกมีความอ่อนโยนค่ะผิวไม่ลอกไม่แบบเกิด error อะไรต่างๆนะคะแล้วเอฟเฟกของมันก็ happy ค่ะอ่ะข้อต่อไปคือเรื่องของเอฟเฟกนะคะซึ่งประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงคะคือเขาทำตามอย่างที่แบบเคลมไว้ได้นะคะ เรื่องความสะอาดก็ทำได้ เรื่องการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ควบคุมความมันอะไรต่างๆก็ทำได้ ซึ่งตัวแต้มสิวเนี่ยคือสุดปังของจริงเลยค่ะ เร็วมากๆเลยค่ะ แล้วมันก็มีการแบบทำให้สิวเนี่ยยุบได้แบบทุกประเภทเลย แล้วก็ทุกสภาพผิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวผิวมันนี่ก็ต้อง love แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเกิดมาตรงนั้นเพราะมันเป็นเซตสู้สิวและสิวไม่สู้กลับของจริงกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกว่า ลำเอียงเปล่าไม่รู้นะคะ นั่นคือ packaging ค่ะ หรือว่าแบบตัวกราฟิกต่างๆนะคะ ฉันว่ามันสื่อสารกับวัยเราวัยรุ่นอะเออแกมันดูแบบทันสมัยนะคะ แล้วก็ดูน่ารักนะคะ ดู optimistic นะคะ ดูแบบเหมือน feel มองโลกในแง่ดีแบบไม่จริงจังแกแกเฮ้ยลองดูแกเป็นสิวใช่ไหมแกลอง CuramD ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความน่ารักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามองโลกในแง่ดี แล้วก็เออเป็นสิวไม่ใช่เรื่องใหญ่แกเดี๋ยวเดี๋ยวแกใช้แล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสื่อสารมาได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคนเป็นสิวเนี่ยเขาก็เครียดอยู่แล้ว product ที่มันแบบเออดูแล้วแบบจะลงใจไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกอืมโอเค แล้วสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบสีเหลืองมันก็จำง่ายเนอะแล้วก็สีเหลืองมันก็เป็นสีของความหวังความสดใสอะไรประมาณนี้มันก็เลยรู้สึกดูเป็นพลังงานบวกนะคะ ที่ส่งมาให้ผ่านตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งมันก็ดีนะแกเราก็ชอบ feeling ของมันนะคะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวเรื่องความ artistry บนนี้นะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เราว่ามันเลิศมากนะคะ นั่นก็คือราคาค่ะ ราคาเขาน่ารักมากๆนะคะ นักเรียนนักศึกษาเนี่ย สู้สิววัยใสได้สบายเลยแก CuramD Prebiotic Anti Acne Clear Gel มาในขนาด แปด กรัม ราคา สองร้อยห้า บาท CuramD Prebiotic Anti Acne Cleansing Gel มาในขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคา สองร้อยสามสิบห้า บาท และ CuramD Prebiotic Anti Acne Super Serum มาในขนาด สามสิบมิลลิลิตร ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท มีจำหน่ายที่ร้าน Boots ทุกสาขานะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยก็มีในแบรนด์ Official Store CuramD ใน Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ ใครสนใจก็ไปหามาลองกันได้นะคะ แนะนำเลยถ้าหนึ่งตัวนี้ไปลองตัวเซรั่มสู้สิวพรีไบโอติกดูก่อนสักหนึ่ง รับรองว่าเซตนี้สู้สิว สิวไม่สู้กลับแน่นอนแก อ่ะโอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะแบบว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วใครที่กำลังเป็นสิวอยู่หรือว่ากำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการสู้สิวก็อย่าลืม CuramD นะคะอ่ะโอเคค่ะ ถ้าเกิดใครอยากให้น้อยหนึ่งมารีวิวอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ตามปกติแกเมาส์กันหน่อยได้ไหม เพราะว่าเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ใช้เวลาในการลองอยู่ค่อนข้างนานเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้มันเรายังไม่ได้มีสล็อตในการลองที่เป็นสกินแคร์อะไรเนาะก็ตัวนี้ก็ค่อนข้าง take time กับเราอยู่ประมาณนึง ซึ่งผลมันออกมาโอเคค่ะ สิวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีด้วย แล้วก็มันยุบอะไรลงไปได้แบบ happy มากๆเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยจ้า กด subscribe ให้ได้ก่อน อย่างอื่นเดี๋ยวตามมาเข้าใจยัง ขอบคุณนะแก อ่ะโอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอืม เฮ้ย สู้สิวอือสิวไม่สู้กับ สู้สิว เอ้ย อุ้ยสู้สิว เอ้ย ไม่โดนหรอก สู้สิว เอ้ยพรีไบโอติก เฮ้ย ไปไรเอ่ย สู้สิวเกินเอาจริงๆคือสู้แบบชีวิตไปอะ เข้าใจยัง
'Cause I know what you like, boy.